คอลเลกชันชุดเด็กจากเราภายใต้แบรนด์ Cordy Baby เป็นคอลเลกชันสุดพิเศษที่ออกแบบโดยคุณแม่แฝดสี่เองเลย เราดูแลและใส่ใจทุกรายละเอียดการตัดเย็บอย่างพิถีพิถันเพื่อคุณภาพที่ดีเหมือนให้ลูกเราใส่เองเลยครับผม สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้แล้วที่ Shopee นะครับ คลิกลิงก์ที่ description ข้างล่าง และตามไปอุดหนุนเราและน้องๆกันได้แล้วนะครับ และเจอกันครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้ก็ได้พาน้องๆไปเล่นที่สนามเด็กเล่นของที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งนะฮะก็เป็นโรงเรียนที่อาออยทำงานอยู่ และทีนี้ก็แบบดูเขาชอบไอ้ชิงช้าสไลเดอร์มากที่เป็นแบบเหมือนสไลเดอร์แบบปีนป่ายได้แล้วก็มีแท่นสไลเดอร์ลงมา คือวัสดุมันก็จะเป็นเหมือนพลาสติกแบบหนาๆอย่างดีหน่อยนะฮะไม่เหมือนของสมัยคุณพ่อก็จะเป็นแบบ เหล็กแล้วก็แผ่นสังกะสีสนิมกิน <laughs> ยังคิดอยู่ว่าสมัยนั้นเล่นไปได้ยังไง ไม่กลัวสนิมบาดตูด เราก็เลย เห็นน้องๆชอบเล่นเห็นน้องๆดูจะชอบเล่นสไตล์นี้แล้วแบบตอนนี้ก็ดูจะถึงวัยของเขาแล้วนะฮะที่จะแบบลองเล่นอะไรพวกนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเป็นสไลเดอร์ที่แบบเหมือนเขามีป้อมปราการมีอะไรอย่างนี้ด้วยให้เป็นแบบถ้าให้พูดก็คือเห็นตามโรงเรียนทั่วไปแหละอันใหญ่หน่อย เราก็เห็นเขาขายกันอยู่ใน Shopee นะฮะราคาก็ไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงเกินไปจนรู้สึกว่าแบบจ่ายไม่ไหวนะฮะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเขาแล้วก็ให้เขาได้มีพื้นที่เล่นนะเพราะว่าตอนนี้แบบโดนโควิดโดนอะไรเข้าไปเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเขาก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเราก็เลยอยากจะจัดพื้นที่ภายในบ้านให้เป็นสนามเด็กเล่นให้มีพื้นที่ให้เขาได้เล่นแบบ outdoor บ้างเพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวเลยไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกนะฮะเราก็เลยซื้อเป็นชิงช้าแบบตัวอย่างนี้มาจะมาดูว่าเขาจะ ว้าวกันขนาดไหนนะฮะสั่งไปแล้วเดี๋ยวของน่าจะมาส่งเร็วๆนี้แหละพอได้ของได้อะไรมาแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบ แล้วก็ให้น้องๆได้ลองเล่นกันดูนะฮะว่าเขาจะรู้สึกยังไงเอาจริงๆถ้าเป็นคุณพ่อเนี่ยเมื่อก่อนแบบสมัยเด็กๆเราก็ไม่ค่อยได้มีพวกจอพวกโทรศัพท์พวกอะไรพวกนี้เล่นนะฮะก็เวลาจะเล่นอะไรก็จะเป็นพวกของเล่นอย่างเบเบด <laughs> รถแดดเขาเรียกรถแดดนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรวะรถทามิยานะฮะเอาจริงๆไอ้รถทามิยานี่ก็หาสนามเล่นยากเหมือนกันนะไม่ได้แบบเล่นกันได้ง่ายๆนะมันก็จะเป็นของเล่นแบบทั่วๆไปอ่ะอย่างพวกกระดานเลื่อนพวกม้าโยกหรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นของเล่นที่เจอเล่นได้ตามโรงเรียนนะฮะการได้มีกระดานเลื่อนหรือว่าของเล่นพวกนี้อยู่ที่บ้านนี่คือแบบถ้าเป็นสมัยเราเด็กนี่คือว้าวเลยนะ ว้าวมากเลย ถือว่าตอนนั้นเราไม่มีโอกาสได้เล่นของพวกนี้นะฮะ พอเรามาถึงจุดนี้ได้แบบมีโอกาสที่จะให้ทำให้เขาได้เล่นได้อะไร แล้วก็ให้โอกาสเขาได้มีอะไรพวกนี้อยู่ในบ้านให้เขาได้เล่นได้เขาได้เสริมทักษะพัฒนาการเขานะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูของมาส่งแล้วจะเป็นยังไง ครับผม มาประกอบเล่นกัน ไป อันนี้คือ
ไม่ได้
ตกชิงช้านะครับ
ไม่สะดุดขอบ
อ๋อ สะดุดคอ
แล้วเสียหลักตะแคง
สไลเดอร์เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว
เป็นไง พี่อบกล้าไหลลงมาไหมครับ
ลงแล้ว ตะแคงลงดีมีหมวกกันน็อกนิดหน่อย
โอ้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  โอ้ อะไรพี่อู อะไร อะไรคะ เอาอะไรคะ พี่ยูไปเล่นสไลเดอร์ให้ป๊าดูสิ ไหนพี่ยูไปเล่นสไลเดอร์ให้ป๊าดูหน่อยเร็ว ไหนพี่โอบมา พี่โอบมาไหลลงมามา พี่โอบครับ โอบครับ พี่โอบไหลลงมาเร็ว พี่โอบไหลลงมาเร็ว พี่โอบจับมือป๊ามา จับมือป๊า
โอ้ สุดนะคะมาโอ
ไป้ ไปว้า <laughs> รองเท้าเรามันเป็นยางอ่ะ พี่ยูไปเร็วขึ้นสไลเดอร์เร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
โอ้โหโอ้โห พี่เอื้อมาขึ้นแล้วพี่เอื้อมาขึ้นแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป พี่ยูขึ้นไปแล้วขึ้นไป พี่ยูขึ้นไปเร็วฮึบฮึบ ดูซิเป็นนักสำรวจไหมนี่ มีกล้องนักสำรวจด้วย โอ้ โอ้ส่องอะไรนะ ส่องอะไร
สองผิดทาง
<laughs> ส่องอะไรลูกมันใช่ทางนั้นเหรอ
ว่าไปเช็ดมูกให้นางไหมเสื้อฉันเป็นลื่นๆ
โอ้ มาเช็ดมูกก่อนโอ้เช็ดมูกก่อน
อ้าว
เอาพี่อายุขึ้นก็ขึ้นไปเดี๋ยวลูกไม่ยืนขวางทางน้องสิคะ ขวางทางน้องขึ้นไม่ได้เลย ไหนพี่เธอ ไหนพี่เธอเป็นนักสำรวจเหรอ
ผมก็ล้มไปแล้วคนนั้น
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไหนไปสไลเดอร์สิไอเธอไปสไลเดอร์สิสไลเดอร์อยู่ไหน
ไปใส่เดอร์โชว์สิคะ
สไลเดอร์โชว์หน่อยเร็วสไลเดอร์โชว์หน่อยเร็ว ไหนสไลเดอร์โชว์หน่อย ไหนพี่ยูไปสไลเดอร์โชว์หน่อยไอเธอมา มาจับมือปะหรือว่าเราจะลงเอง เราลงเองไหม จับมือป๊ามาป๊าพาลงมา มา เฮ้ย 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 ว้าว เอาพี่ยูลงเองไหม
ดีได้กินปัก
พี่ยูลงเองไหม ยูลงเองไหม
หัวปักมาไหมล่ะลูกเอาลงมาเอาลงมาข้างล่างเร็วเร็วมาเอาลงมาทางนี้พี่หลบดิ
ยูลงมาเองไหม
ลงมาเก็บลงมาเก็บเอาลงมาเก็บ
มาพี่ยูมาจับมือป๊ามา
เอา
มาจับมือป๊าลงมาแล้ว
เอาข้างล่าง
ตรงนี้ก็เป็น
เอ้ยไม่ได้เดินลงมาสิ
ที่โยนห่วง
ไอพี่เอโชว์เอาห่วงใส่สิลูกเอาห่วงใส่ เอาห่วงใส่ ทำไงทำไง
ไหนพี่ก็โชว์สิ
โซสักยา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
กินก็เข้าแล้วไง
อ้าวได้ไหมเนี่ยอ้าว
โอ้ยเรื่องผักอ่ะ
ได้แล้ว
ตุ้ม อ่ะอีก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 
อึ๊บ อ๋อ
อ่ะใส่อีกใส่อีกใส่อีกว้าวเก่งจัง
โอ้เก่งจังเลยครับ
กินข้าวด้วย
มาสติล
อายุอายุ อายุอาจารย์
พี่ยูคะ
กระโดดให้ดูก่อน
มาเร็วมาเร็วมา
ไอ้เธอกระโดดอาจารย์
เอออาจารย์อาจารย์อาจารย์ โดดยังไงเท้าเราไม่ออกจากพื้นเลย นี่เอ้ยอาจารย์อาจารย์เลยเหรอ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เอ้ยเอ้ย อันนี้สายย่ออันนี้สายย่อ
พี่กระโดดอาจารย์
นี่กระโดดหรือโจ๊ะ
อันนี้สควอต
อันนี้ออกไปทางแนวโจ๊ะนะโจ๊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 ะเลยเนี่ยฮะ มาเข้ามาเล่นเข้ามาเล่นตรงนี้เลยค่ะลูก
มันจะปีนแล้วลูกชุดเลย
ไม่ออกไปตรงนู้นเลยนะ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นแล้วทำ
ไปละสนามหญ้า ลูกอันนี้มันเป็นคอนเทนต์เล่นสไลเดอร์มันเล่นอะไรกันตรงนี้ฮะ
ของเล่นที่บ้านเยอะไปหน่อย
ไปเล่นสไลเดอร์โชว์หน่อยเร็ว ไปเลยไปเล่นสไลเดอร์โชว์หน่อยเร็วไหนพี่ไปไลเดอร์โชว์สิ เออไปไลเดอร์โชว์สิ
แล้วก็รัดนั้นจะถือไปตลอดกาลเลยเหรอ
ไหนพี่ไปไลเดอร์โชว์สิไอเธอไปไลเดอร์โชว์สิ ไอเธอคะ ไอเธอไปไลเดอร์โชว์หน่อยเร็ว นู่นนู่นตามอายุไปเร็วอายุไปแล้วอายุไปแล้ว เธอมาเร็วโยกมาเร็วอายุไปแล้ว
มาเร็วมาอาจารย์อาจารย์เลย
ไปเร็วไปเร็วอายุขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปเลย อุ้ยอุ้ยอ่ะพี่เอื้อขึ้นไปพี่เอื้อขึ้นไปเร็ว เอื้อขึ้นมาเร็ว ไหนพี่ยูมาอาจ้าอาจ้าสิ มาอาจ้าบนนี้มาอาจ้าอาจ้า
กระโดด
อ่ะกระโดดกระโดดกระโดด เอ้ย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 
สักพักกระโดดลงไปนะสไลเดอร์
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ระวังนะระวัง
เอ้ย
โอบโอบ
กระโดดพรุดลงไปลงสไลเดอร์นี่จะฮาเลยนะ
ตัวเดิมเลยเลี้ยว
ภาพกีฬามันๆ
เลี้ยวถึงตรงนั้น
เนี่ยอายุ มาพี่ยูสไลเดอร์มาเร็วสไลเดอร์เร็วสไลเดอร์เร็วเฮ้ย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 สไลเดอร์เร็วสไลเดอร์เร็วลูกสไลเดอร์ไหมมามามา จับปลาสไลเดอร์ลงมา อ้าวไม่กล้าเล่น ไอตอนประกอบนะทำไมมาเล่นดีจังเลยฮะ มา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 สไลเดอร์มาจับมือป้าลงเร็ว ไม่เอาเหรอ เป็นไรอ่ะ อ้าวลงแล้วสละเรือแล้วเอา เอา เอา ก็เป็นตามช่วงวัยนะช่วงนี้เขาก็อยากจะไปพื้นที่กว้างกลับสู่ หญ้าสวาน่า <laughs> ปกติไม่ค่อยออกมาเล่นตรงนี้เพราะว่าแบบแดดร้อนมากฮะ แล้วแบบมันเป็นที่เก็บของ ถึงวัยกำลังซน
มันจะหล่นทับไหม แต่ว่าอันนี้เป็นอิฐมวลเบานะมันจะหล่นมวลเบาอ๋อ
ไม่ก็ไม่เบาหรอก
ก็เบาอยู่
ก้อนเท่านี้ไม่เบาหรอก
อ๋อก็ไม่เบาแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักมาก เดี๋ยวจะตกใจ
โอเคครับทุกคน ถ้าชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ไม่ไปเล่นเหล็กเลยมาเลยค่ะมานี่
แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
มานี่
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ไม่เอามันจะ
ไป บ๊ายบายพี่ยูบ๊ายบายสิบ๊ายบายสิ บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ไปไหนนะนั่นน่ะกลับมานี่เลย ไหนพี่เธอบ๊ายบายสิ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย